ยินดีต้อนรับสู่ลานสกา ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาว แสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม อย่างบนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉัน บอกความในใจให้เธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจมีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รัก เธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมา แค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ โอ้โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจ ไม่เคยบอกรักใครคนไหน เพิ่งจะมีแค่เธอ และฉันก็อาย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 
นาทีประวัติศาสตร์ เอา หนึ่ง สอง สาม
ไปซ้ายเรื่อยๆ เอาไป
เป็นบอยกัน แกท่าหยับอยู่
ไม่ไป เรื่องวันนี้
<laughs>
200 2 เมตรได้มั้งอะ
ไหน แม่อยู่ถึงไหม แม่อยู่ถึงนี่ แกตั้งท่าเลย แค่หาย แม่เลยแม่
900 ตัว นี่ต้องโดดน้ำ
<laughs>
แม่มันมองไม่เห็นแม่ ไปละ หัวย้อน
หนึ่งสองสาม
damage นี่รุนแรงนะแต่น้ำมาไม่ไกล
หนึ่งสอง
สปาธรรมชาติล้วนๆนะครับ โดยช่างโคคเมนล้มไปแล้วครับ เพราะช่างลื่นกับช่างมันราด เป็นการสปาธรรมชาติ เป็นการสระผมดับด้วยน้ำตกแห่งคีรีวงศ์ เป็นน้ำตก ที่สะอาดอากาศดีที่สุดในโลกเลยจ้า เขาบอก ในประเทศไทยในจักรวาลนี้ไม่มีใครเกินมันคือน้ำตกคีรีวงศ์ ถ้าท่านผู้ใดไม่เคยมาเช็คอินและสระผมที่นี่ท่านจะเสียใจไปตลอดชีวิตเพราะว่า มันเป็นธารน้ำ จากฟากฟ้า ไหลลงมากับฝูงปลามหาศาลมหามา เมื่อท่านสระผมท่านจะรับน้ำที่ความสะอาดของสระผมดูน้ำที่ใส เห็นตัวปลาดูทรายที่ละเอียด มันเป็นความงามแบบธรรมชาติธรรมชาติ ซึ่งหาดูได้ยากมาก ซึ่ง ในภาวะแบบนี้แมกไม้ธรรมชาติน้ำป่าเขาลำเนาไพร แมกไม้สวยงาม มีผู้คนในภูเหวและป่าเขา มีนางฟ้านางกินรีลงมาอาบน้ำ แล้วก็น้ำไหลแล้วเดี๋ยวปลามันจะกินของเราไป
จะหมดพอดีปิดฝาไว้
มันเป็นความงามในธรรมชาติของป่าเขาแอเรียลตอนนี้แอเรียลเป็นขั้นตอนในการชะล้างด้วยน้ำที่สะอาดที่สุดในประเทศไทย เพราะว่าเป็นน้ำตกแห่งคีรีวงศ์มาน้ำที่มาจากขุนเขาและพงไพร และมีตอนนี้นางกินรีกำลังอาบน้ำกันอยู่และมีการีตัวผู้อยู่ตัวนึงด้วย การีไม่ใช่การีนะครับการีกินรีนะคะสวยงามมากค่ะ ดำดิ่งไปแล้วนะคะเพราะเป็นการล้างขี้คันไข่กับมันนะคะ มีหมามีแมวด้วย และมีสาวสวยจมอกอยู่หวยอึมมากเลยค่ะ สระผมมากนี่น้ำใสแจ่มเลยฝูงปลาดูฝูงปลาฝูงปลาฝูงปลาว่ายแหวกว่ายแหวก ว่ายแหวกแหวกแหวกว่าย แหวกว่ายนะครับ เอายาสระผมมาให้นางกินรีน้อยหน่อย ตกไปจากฟากฟ้า สู่ป่าหิมพานต์
น่าจะดีนี่เวลาผม
โน่นถัดไปหน่อยถัดไปหน่อยแล้วนอนบนหินนั่นนะ
มัน
เอ็นหินนะ
ตั้งเพียวหิน
ไม่มีพื้นใดให้ไออุ่นดินที่คุณถือกำเนิด ไม่ดินพื้นใดดูมั่นคงแต่ดินที่คุณลงสมโนครัวไม่มีดินพื้นใดให้คุณเดินแต่ก็ดินที่คุณเดินตอนตั้งไข่ดินพื้นใดให้ความหมายแต่แผ่นดินสุดท้ายของเผ่าพันธุ์ใดจะพันลั่นลั่นมาใดจะคิดเดินตัดดินชีวิตจึงเกิดตนเห็นแก่ตนเกินเห็นแก่ตนเกินก็จะหมดแผ่นดินจะมองนอกนับก็
ไม่พอเดี๋ยว
ดินพื้นใดให้ไออุ่นดินที่คุณถือกำเนิด
ไปเองไปเอง
ไม่ดินพื้นใดดูมั่นคงไม่ดินที่คุณลงสมโนครัวไม่ดินดินใดให้คุณเดินดินที่คุณเดินตอนตั้งไข่ดินพื้นใดให้ความหมายเป็นดินสุดท้ายของเผ่าพันธุ์
ไข่หลายรอบแล้ว
ไม่ดีจะพัน ใดจะคิด ตึงตึงตึงเกิดส่วนตัวนะ เห็นแก่ตัวคนเห็นแก่ตัวโอ้มีฝูงปลา
เราจะกลับแล้ว
ไปลูกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปกระโดดกระโดดทิ้งท้ายกันไป กระโดดทิ้งท้ายแล้วค่อยกลับมากระโดดเอาทีหลัง กระโดดทิ้งไว้ก่อน
กระโดดทั้งสองรอบแล้ว
แมกไม้และลำธารและขุนเขาแห่งป่าคีรีวงศ์มีสาวน้อยสององค์ลงมาเล่นน้ำกำลังแหวกว่ายริมล่าตอนนี้จะแปลงร่างเป็นจระเข้แล้ว <laughs> เขาคือนางสำเภาเงินสำเภาทอง จาก ไม่ใช่นางตัวตัวทองโอ้ my god พูดผิดนะครับขอโทษลบคลิปก่อน <laughs> นี่คือนางสำเภาเงินสำเภาทองนะฮะ
นั่นเอาหัวไปดำน้ำแล้วนะ
ทำไมพ่อดุหมียัง
เพราะว่าพระไกรทองไม่อยู่
ไม่มี พ่อมีสปาเองเหรอ
มาลูกครึ่ง พ่อมีความการเคลื่อนไหว
แป๊บนึง
สองสามเอา ติดไหมบามี่
ติด อืม
เป็นเผาป่า ปิดสายพ่อด้วย ได้ยัง
แล้ว
หนึ่งสองสาม มันลึก
แม่ แม่เป็นอะไร แม่กรีกลัว แม่ แม่ แม่
ตายว่ายน้ำเก่ง
แม่เป็นอะไร
จับไอ้น้อยกับผมไม่ต้องจับเดินดีดี ไม่ต้องจับครับช่วงขัดร้องอย่าแหมชวน
แม่ พ่อจับไว้นั่นปึ๊ก
ขัดร้องเลยว่าตัว
พ่อ
'Cause all that I want is for you to be happy. Give me a chance to show that you can be. Well, open your And you see the way I see. 'Cause all that I want is for you to be happy with me. You can always trust in me. I'll show you.
Long, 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 come on. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Hey. Standing across the room, I saw you smile. I said I wanna talk to you for a little while. But before I make my move, my emotions start running wild. My tongue gets tied, and that's no lie. I'm looking in your eyes. I'm looking in your big brown eyes.